ต้นกำเนิดของการผลิตดอกไม้ไฟนั้นถูกค้นพบโดยชาวจีนมาตั้งแต่เมื่อกว่า สองพัน ปีมาแล้ว จากการคิดค้นสูตรการทำยาเพื่อถวายองค์จักรพรรดิโดยผสมกำมะถันที่มีคุณสมบัติในการรักษาโรคผิวหนังกับดินประสิวที่สามารถใช้รักษาโรคปอดได้ เพราะหวังว่าจะได้ยาแบบใหม่ที่จะช่วยให้อายุยืน แต่กลับเป็นแผ่นแป้งสีดำที่เมื่อถูกเผาจะลุกเป็นไฟขึ้นมาแทน สิ่งนี้ถูกเรียกว่าดินดำหรือดินปืนนั่นเองครับ ซึ่งในระยะแรกเริ่ม ชาวจีนได้ลองอัดดินปืนในกระบอกไม้ไผ่แล้วโยนเข้ากองไฟ เมื่อดินปืนภายในติดไฟและลุกไหม้ทำให้เกิดก๊าซร้อนขยายตัวขึ้น ดันกระบอกให้แตกออกและเกิดเสียงดัง จึงเกิดเป็นประทัดที่ชาวจีนนำมาใช้กันในงานเทศกาลต่างๆ ต่อมาชาวตะวันตกได้นำดินปืนมาทำเป็นอาวุธ เช่นระเบิดหรือลูกปืนเพื่อใช้ในสงคราม จนประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่สิบสาม ประเทศอิตาลีได้คิดนำดินปืนมาพัฒนาเป็นศิลปะที่สวยงาม โดยใส่เกล็ดโลหะเข้าไป ทำให้จุดออกมาได้แสงประกายสีเงินและทองระยิบระยับ ดอกไม้ไฟจึงถือกำเนิดขึ้นมาได้ในตอนนั้นเองล่ะครับ